ก็จะมี
แล้วเราก็ขุด
ดินเจ็ดป่าช้ามีดินโป่งมีดินจอมปลวกมีใบไม้ที่เป็นมงคล
ที่เป็นมงคลทุกอย่าง
ครับ แล้วยังมีอะไรอีกไข่เสมาไข่เสมาแล้วยังมีอะไรอีกครับ
ไข่เสมา ก็นี่แหละอันนี้แล้วก็ดินท่า
ประมาณนี้ประมาณนี้ ดินท่า
ดินเจ็ดท่า
อ๋อดินเจ็ดท่า แล้วพอได้มาทำพิธีกรรมอะไรยังไงครับพ่อในการเอาทุกๆอย่างที่ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมารวมกัน
เห็นไหม คือทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยเราต้องมาตากให้แห้ง
ครับ
ถ้าดินเนี่ยมันไม่แห้งไม่ได้ต้องตากให้แห้งพอแห้งเราก็ทุบๆก็ใส่โอ่งเลย
ครับ
อย่างใบไม้เราก็ ป่น
ครับ
พอปล่อยให้แห้งเสร็จแล้วก็ป่นแล้วก็แช่ไว้ในตุ่มนะ
ครับ
เหมือนกับให้ใบไม้มันผุเน่า
อ๋อค่อยๆ
อยู่ในนั้นไปเลย
อยู่อย่างนั้นกี่ปีกี่วัน
โอ้โหมัน
<laughs>
ผม ตั้งแต่ผมปั้นมาตุ่มนี้ก็ยังอยู่
อ๋อเหมือนเป็นอ๋อเหมือน
คือเป็นเชื้อเลย
ที่พ่อบอกว่าเป็นหัวเชื้อแล้วก็จะหาของใหม่มาเติมอยู่เรื่อยๆครับ
เป็นหัวเชื้อ พอได้มาปุ๊บเราก็มาเติมได้มาปุ๊บเราก็มาเติมมาเติม
อืม อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ผมปั้นเนี่ยดินที่ผมเอามาปั้นตอนนี้ที่ผมไม่เอามามากที่สุด
ครับ
หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก
โอ
ที่หลวง้พ่อเหลือนั่งกรรมฐานที่ป่าช้า
ครับผม
ตรงนี้เขาจะไม่ให้ใครไปเอาดินจอมปลวกนี่
ครับ
นอกจากผมคนเดียว
โอ้โฮ
ที่ไปขุดได้
ครับผมครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ